สวัสดีครับกับผมนักเรียนเตรียมทหารชนาธิป หนูสังข์ ชั้นปีที่ 2 ตอน 16เลขที่ 3 ครับ วันนี้กับผมจะมาแนะนำหนังสือที่น่าสนใจก็คือ หนังสือทิมคุก อัจฉริยะผู้พา Apple ก้าวสู่อนาคตใหม่ครับ เขียนโดยเรนเดอร์คาเนครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ มีเนื้อหาใจความสำคัญเกี่ยวกับประวัติของทิมคุกครับ ทิมคุกเป็นผู้ที่พา Apple ประสบความสำเร็จมากมายเกี่ยวกับเทคโนโลยี และได้สร้างกำไรมากมายให้กับบริษัทครับ โดยทิมคุกนะครับเป็นนักบริหารที่สืบต่อบริษัท Apple มาจากสตีฟ จ็อบส์ครับ ข้อคิดที่ได้จากหนังสือเล่มนี้นะครับทำให้ทราบถึงการประสบความสำเร็จครับของทิมคุก แล้วก็สามารถนำความรู้ที่ได้จากทิมคุกนะครับ ไปใช้ต่อยอดในอนาคตครับ ตัวอย่างเช่น หากนักเรียนเตรียมทหารบางนายนะครับ สนใจที่จะเสริมธุรกิจสร้างรายได้ นอกจากอาชีพทหารตำรวจข้าราชการครับ ก็สามารถทำได้ครับ โดยสามารถนำประวัติความสามารถของทิมคุกครับมาใช้กับตนเองได้ครับ โดยหนังสือเล่มนี้นะครับ จะอยู่ในหมวดหมู่ 300 สังคมศาสตร์ครับ ขอบคุณครับ